สวัสดีครับทุกคนโอปป้าอีสาน Master Coach nlp มาแล้วนะครับ กับหนังสือเสียงอันใหม่ล่าสุดนะครับ ยี่สิบเอ็ด Mindset ทรงพลังยิ่งทำตามยิ่งรวยนะครับ ซึ่งแน่นอนครับ ยี่สิบเอ็ด Mindset นี้โอป้าเคยใช้ train นะครับแบรนด์แบรนด์หนึ่งนะครับเมื่อ สอง ปีที่แล้ว ซึ่ง train นักขายในแบรนด์ของเขานะครับทำให้พวกเขาเนี่ยมีความเข้าใจตัวเองเข้าใจชีวิตกระเฮี้ยนกระหือรือครับจึงอยากนำมาแบ่งปันทุกๆคน จดตามได้เลยนะครับ ข้อที่หนึ่งครับคุณจะต้องมีพลังแห่งการตัดสินใจครับ พลังแห่งการตัดสินใจมันสำคัญแค่ไหน power of decision นะครับ การตัดสินใจต้องเรียกได้ว่าเราจะต้องตัดสินใจที่จะเลิกทำสิ่งเก่าๆ เลิกเป็นคนเก่า เลิกนิสัยเก่า เลิกรู้สึกแบบเก่าๆ เพื่อให้ตัวเองเกิดอะไรครับ ผลลัพธ์แบบใหม่ แน่นอนเมื่อคุณมีการตัดสินใจนะครับ จักรวาลจะรวมหัวกันช่วยคุณครับ เพราะคนที่ตัดสินใจคือคนที่มั่นใจแล้วว่าสิ่งนั้นจะต้องเกิดขึ้นกับฉัน เพราะฉะนั้นเนี่ยทำไมคนที่ตัดสินใจที่จะสำเร็จร่ำรวยถึงสามารถดึงดูดความร่ำรวยได้อย่างรวดเร็ว เป็นเพราะว่าเขาตัดสินใจและแน่นอนการตัดสินใจคือการที่เราเนี่ยพลิกหน้าตักครับทางการเงินของเรา รวมถึงการใช้ชีวิตของเรา เหมือนกับยกตัวอย่างเช่นละกันนะครับ โอป้าเนี่ยทำงานประจำเป็นมนุษย์เงินเดือนอยู่ แล้วตอนนั้นเนี่ยเฮ้ยสนใจที่อยากจะเรียนเป็น Master Coach nlp ก็เลยตัดสินใจครับที่จะลาออกจากงานประจำทั้งที่มีเงินติดบัญชีเพียงแค่ สามพัน บาทครับ กด สองพัน บาทมามัดจำในการเรียนโค้ช อีก หนึ่งพัน ก็เดินทางไปกับอุดรกรุงเทพครับ ถ้าโอป้าไม่ตัดสินใจในวันนั้นนะครับ ก็คงไม่มีโอป้าอีสานที่มีอิสรภาพทางการเงินและเวลาจนถึงวันนี้หรอกครับ ถ้าโอป้ายังอยู่ในงานประจำณปัจจุบันนะครับ บริษัทที่โอป้าอยู่เนี่ยเขาก็จิ้มคนออกต้องใช้คำนี้ดีกว่านะ เดือนละ สิบถึงยี่สิบ คนแน่นอน คนที่เขามาแทนโอป้านะครับ ในตำแหน่งที่โอป้าเคยอยู่ก็โดนจิ้มออกเหมือนกันครับ คำว่าโดนจิ้มออกก็คือเขาโดนเลือกออกนะครับ โอป้าเป็นคนอีสานเนาะ อาจจะว่าอีสานจักน้อยได้ครับเด้อนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรายังอยู่ตรงนั้นเนี่ยมันมีสิทธิ์ที่จะโดนเลือกนะครับให้ออกไม่ใช่หมายความว่าคนพวกนั้นศักยภาพไม่มีนะครับ แต่บริษัทต้องการลดคนครับ ลดต้นทุนต่างๆครับจึงสุ่มนะครับในการคัดเลือกคนออกและก็จ้างคนออกนะครับ เพราะฉะนั้นนั่นคือการตัดสินใจเช่นเดียวกันครับ ชีวิตของเรามีจุดหักเสมอในเรื่องของการตัดสินใจ อะไรที่คุณมี ลางสังหรณ์ต้องใช้คำนี้ ลางสังหรณ์ที่แบบว่ามันจะดีมันจะได้ มันจะเป็นนู่นนี่นั่นนะครับ ให้คุณรีบตัดสินใจทำสิ่งนั้นเลย เพราะนั่นแหละครับคือความเชื่อครั้งแรก ซึ่งมันไร้ความกังวล ให้คุณเซเยสไปได้เลย อันที่สองครับ พลังแห่งความเชื่อ เชื่ออะไรครับเชื่อตัวเอง เชื่อสินค้าและบริการที่คุณขายอยู่ เชื่อว่ามีคนรอเราอยู่ แน่นอนครับ เราทุกคนมีคนรอเราอยู่ ถ้าคุณสร้างตัวตนในโลกออนไลน์ตอนนี้ คุณก็มีคนของคุณอยู่ ถ้าวันนี้คุณบอกว่า เฮ้ย แต่ตอนนี้ฉันยังมีปัญหาอยู่นะโอป้า ปัญหาการเงิน ปัญหาความสัมพันธ์ แน่นอนครับ อยากให้คุณจำ mindset นี้ไว้ ถ้าคุณมีปัญหาคุณกำลังมีเครื่องมือจากจักรวาลครับ เพราะฉะนั้นความเชื่อเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้คุณเนี่ยรันตัวเองไปข้างหน้าได้ ไปข้างหน้าได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องมีใครมาเตะคุณนะครับ ดันก้นคุณ และแน่นอนครับ ข้อที่สามครับ พลังแห่งความคิดครับ power of thinking นะครับ ภาพอะไรที่วิ่งในหัวในขณะที่เรากำลังขายดีอยู่ลองนึกตามนะครับ หรือพลังแห่งความคิดนะครับ เวลาที่คน inbox คุณ อันนี้ยกตัวอย่างแล้วกันนะครับ เราจะไม่เน้นทฤษฎีนะครับ เวลาที่คุณมีคน inbox คุณนะครับ แล้วเขาถามว่าสนใจค่ะ เอ่อ สินค้านี้เป็นยังไงคะ ถามเยอะแยะมากมายเลยลูกค้า เราคิดอะไรอยู่ในหัวครับ เราคิดว่าโอ๊ย อีนี่เนาะ บ่ซื้อแน่นอนเลย ถามกูหลายแท้นะครับ ถามกูหลายแท้สิซื้อบ่นี่ฮึนะครับ โอ้โห เรามีความรู้สึกว่าลูกค้าจะซื้อหรือเปล่า ลูกค้าถามเยอะ ลูกค้าไม่น่าจะมีเงินนะ ภาพอะไรที่วิ่งในหัวในขณะที่คุณกำลังตอบ inbox ภาพอะไรที่วิ่งในหัวของคุณก่อนนอน ภาพอะไรที่วิ่งในหัวของคุณตอนตื่นนอน นั่นแหละครับ คุณก็กำลังกลายเป็นสิ่งสิ่งนั้น คุณคิดอะไรล่ะ ในขณะที่คุณกำลังลงมือทำ สิ่งนั้นก็จะสร้างแรงดึงดูดให้กับชีวิตของคุณในการไปดึงดูดสิ่งต่างๆเข้ามาครับผม ข้อที่สี่ครับ พลังคำพูดจะเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล จงจำไว้ว่าคำพูดของเราดั่งเวทมนต์ครับ และแน่นอนเมื่อคำพูดเราดั่งเวทมนต์ เรามีวาจาเป็นประกาศสิทธิ์ ถ้าเราบอกว่าเรารวย ก็คือเรารวย ถ้าเราขายดี ก็คือขายดี เพราะฉะนั้นทุกๆเช้าตื่นขึ้นมา ฉันคือคนขายดี ฉันคือคนโชคดีที่สุดก่อนนอน ฉันขอบคุณตัวเองนะที่ฉันขายดีมากเลยในวันนี้ คำพูดมันเหมือนเวทมนต์ครับ แน่นอนคุณลองเทสดูได้ครับ สักประมาณสักสิบวันครับ คุณพูดกับตัวเองว่าฉันโง่ ฉันจน ฉันลำบาก พูดไปเรื่อยๆครับ แล้วคุณจะเห็นผลลัพธ์ของมันเองนะครับ ข้อห้าครับ จงเสพสื่อที่ส่งผลต่อจิตใต้สำนึกของคุณนะครับ เพราะฉะนั้นสื่อที่คุณเสพครับ เช่นคุณอาจจะเสพ TikTok อาจจะเสพ YouTube อาจจะเสพ Facebook วิดีโอและไลฟ์สดต่างๆ จงให้มั่นใจนะครับว่าสื่อที่คุณเสพเนี่ยเป็นบวกจริงๆ ไม่ใช่แบบเป็นลบนะครับ เช่นคุณไปดูแต่ข่าวฆาตกรรมข่าวข่มขืน ข่าวแบบอิจฉาริษยานะครับ ผัวตบเมียน้อยนะ โอ้โหนะครับ แน่นอนครับ คุณเสพอะไรนะครับ คุณก็จะได้ความคิดนั้นเข้าไปในหัวคุณ ถ้าคนที่ไม่รู้เรื่องจิตใต้สำนึก เขาก็เฮ้ยคงไม่มีอะไรหรอก ดูหนังตบกัน ดูหนังเมียน้อย ดูหนังแบบ ไม่โอเค แต่จริงๆแล้วนะครับ จิตใต้สำนึกนะครับ มันเหมือนแฟ้มบางอย่างครับ ทุกๆอย่างที่คุณคิด พูดทำรู้สึกมันเก็บไว้ในแฟ้มครับ แต่คุณแค่ไม่รู้ว่ามันมีเทคนิคนี้นะครับ ข้อหกนะครับ พลังแห่งจินตนาการ มีใครบอกคุณว่าคุณจะต้องเก็บพลังงานไว้ ไม่จริงครับ ถ้าคุณฝันว่าคุณอยากจะมีบ้านหลังใหญ่ๆ ห้าล้าน สิบล้าน คิดไปเลยครับ ความคิดใหญ่ไม่ผิด เพราะคิดเล็กก็ตาย คิดใหญ่ก็ตาย คิดใหญ่เลยดีกว่าไหมจ๊ะ นะครับ เพราะฉะนั้นคุณกล้าคิดจึงจะเห็นผลลัพธ์ สองพี่น้องตระกูลไลซ์นะครับ จะไม่สามารถผลิตเหล็กที่มันเป็นลอยบนฟ้าได้เลย ซึ่งเราเรียกว่าเครื่องบิน เพราะฉะนั้นจงทำตัวเองให้เป็นจินตนาการอยากมีบ้านฝันไปเลยจ้า อย่างโอป้านะครับ dream board ที่บ้านโอป้าเนี่ยก็จะติดรูปบ้านที่โอป้าอยากจะได้ มุมต่างๆระเบียงบ้านนะครับ โอป้าก็ติดได้หมดเลย แม้แต่ห้องน้ำก็ติดนะครับ <laughs> อยากได้ห้องน้ำประมาณไหน อย่างโอป้านะ อยากได้ห้องน้ำที่มันแบบว่าแยก แยกห้อง เอ่ออาบน้ำห้องล้างหน้านะครับห้องถ่ายนะก็คือแยกกันเลยนะครับอันนี้เราก็ชอบแบบนี้นะครับคิดใหญ่ไปเถอะคิดเล็กคิดใหญ่ก็นะครับตายเหมือนกันนะครับคิดไปเถอะนะครับข้อเจ็ดนะครับการลงมือทำอย่างต่อเนื่องและทรงพลังนะครับการลงมือทำอย่างต่อเนื่องย้ำนะครับและต้องทรงพลังเท่านั้นและคุณทำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณคิดว่าคุณน่ะจะไม่ทำหรือทำได้เล็กน้อยคุณไม่ต้องทำเลยเพราะว่ามันเสียพลังงานถ้าคุณจะทำมีแค่ประโยคเดียวในหัวคุณครับถ้าฉันจะทำฉันจะทำให้เต็มที่เลยถ้าฉันไม่ทำคือไม่ทำอย่ามาทำขยักขย่อนนะครับทำทำจะหยุดไม่เอาจงให้มั่นใจว่าเราไม่ได้โกงตัวเองทุกๆวันครับข้อแปดนะครับพลังแห่งการขอบคุณเรื่องนี้ปรากฏในหนังสือมากมายของกฎแรงดึงดูดเช่นหนังสือ The Magic โอป้าเองได้อ่านหนังสือเล่มนี้นะครับแล้วก็เขียนคำคำหนึ่งครับขอบคุณเงินทุกบาทที่ฉันเคยได้รับมาตลอดทั้งชีวิตขอบคุณเงินทุกบาทที่อยู่ในบัญชีฉันขอบคุณเงินทุกบาทที่ไหลเข้ามาพลันขอบคุณลูกค้าที่ซื้อซ้ำซื้อเพิ่มขอบคุณขอบคุณขอบคุณอันนี้นะครับโอป้าก็เขียนใส่เงินของโอป้าแล้วก็เขียนใส่กระดาษไว้นะครับแล้วก็เอาใส่กระเป๋าตังค์การขอบคุณนะครับจะช่วยให้คุณได้มากและมากกว่า yes and more นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อคุณขอบคุณสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นลองคิดภาพตามนะมี คุณทำดีกับใครบางคน เช่นอาจจะดูแล take care เขาไม่เคยขอบคุณคุณเลยนะเขาเห็นเหมือนคุณเป็นหมาหัวเน่าหรือหรือลมอะหรืออากาศคุณรู้สึกน้อยใจนะคุณรู้สึกไม่มีคุณค่าแน่นอนสิ่งที่คุณทำให้เขาเนี่ยในครั้งต่อไปอาจจะน้อยลงหรืออาจจะทำไม่เต็มที่มากขึ้นเพราะว่าคุณมีความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจในใจจริงไหมครับแต่การขอบคุณจะทำให้คุณได้และได้มากกว่าเช่นเดียวกันถ้าใครบางคนขอบคุณคุณนะครับสามีขอบคุณนะที่ดูแลรักฉันเป็นอย่างดีสามีขอบคุณนะที่ซื้อรถซื้อบ้านให้ฉันขอบคุณสามีที่เป็นสามีที่น่ารักที่สุดเลยสามีคุณก็จะอยากทำสิ่งที่ดีมากขึ้นครับต่อมาข้อเก้าครับพลังแห่งการโฟกัสเขาบอกว่าให้เราโฟกัสเหมือนแสงเลเซอร์ครับการทำงานนะครับคุณควรจะโฟกัสเพียงแค่สามเรื่องเท่านั้นที่ทำให้คุณสำเร็จเพราะฉะนั้นเวลาที่คุณโฟกัสในการทำงานโฟกัสเพียงแค่สามเรื่องครับนอกเหนือจากนั้นนะครับเป็นเรื่องที่คุณให้คนอื่นทำหรืออาจจะเอาไว้ทีหลังนะครับการโฟกัสเหล่านี้สามเรื่องแรกจะต้องให้ value หรือมูลค่าทางการเงินกับคุณมากถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จากงานทั้งหมดครับข้อสิบคุณจะต้องเป็นสิ่งนั้นเพื่อมีสิ่งนั้นการเป็นสิ่งนั้นเพื่อมีสิ่งนั้นคืออะไรยกตัวอย่างคุณอยากจะเป็นวิทยากรที่เก่งถูกไหมครับคุณอยากจะเป็นนักพูดที่เก่งคุณก็ต้องพูดทุกๆวันพูดทุกๆวันจนสิ่งนั้นกลายเป็นคุณครับเช่นโอป้ากลายเป็น nlp เพราะว่าโอป้าเนี่ยเอา nlp นะมาสอนหน้าเพจทุกๆวันทำคลิปวิดีโอโหตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ละพูดมาตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด จนโอป้าเนี่ยจำบทเรียนได้แม่นมากๆนะครับต่อให้ไม่โพยไม่มีโพยเนี่ยก็จำได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณเนี่ยกำลังทำสิ่งใดบ่อยๆซ้ำๆย้ำๆคุณก็กำลังกลายเป็นสิ่งนั้นครับข้อสิบเอ็ดครับพลังแห่งคลื่นความสั่นสะเทือนอะไรก็แล้วแต่ที่คุณคิดซ้ำคิดย้ำทุกๆวันทุกๆเวลามันคือขุมพลังครับที่เป็นแรงสั่นสะเทือนข้อสิบสองครับจงเฉลิมฉลองในทุกๆเป้าหมายที่มีในชีวิตอย่าลืมดีใจเวลาคุณกินข้าวสำเร็จเวลาอย่าลืมดีใจตื่นมายังมีลมหายใจนะอย่าลืมดีใจเวลาคุณไลฟ์สดสำเร็จอย่าลืมดีใจเวลาคุณทำกับข้าวสำเร็จแล้วอะไรก็แล้วแต่ที่เรียกว่าความสำเร็จเล็กๆน้อยๆจงสะสมมันให้มาก ข้อ สิบสาม ครับ พลังของความสุขดึงดูดทุกอย่าง คุณไม่สามารถที่จะรวยได้บนความทุกข์หรอกครับ คุณต้องใช้ความสุขนำความสำเร็จจึงจะทะยานนะครับ ข้อ สิบสี่ พลังแห่งความชื่นชมยินดีในความสำเร็จ ทำไมเราต้องชื่นชมยินดีครับ สมมุติว่าวันนี้คุณเห็นอะยกตัวอย่างมีใครมาคนที่แบบเอ่อรวยมากๆ แล้วเขาซื้อบ้าน โอ้เราไปเห็นใน TikTok หูดีใจจังเลยอะเก่งจังเลยที่เธอทำบ้านสิบล้านได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยการดีใจเราเข้าไปอยู่ใน flow พลังงานเดียวกับคนสำเร็จครับ เพราะเวลาคนสำเร็จเขาซื้อบ้านใหม่เขาจะอุ้ยดีใจมากเลยฉันสร้างบ้านได้ฉันภูมิใจ เราเองก็ต้องรู้สึกภูมิใจเหมือนเขาดีใจเหมือนเขา เพราะฉะนั้นนะครับอย่าอิจฉาแต่ให้ดีใจแทนคนอื่นครับ เพราะฉะนั้นมันเป็นการขี่ flow ติดจรวดคลื่นอารมณ์ครับ ข้อ สิบห้า นะครับ พลังของการให้อภัยทุกๆอย่างในโลกใบนี้ มันฉุดรั้งคุณครับ ถ้าคุณอยากจะปลดปล่อยมัน หรือเป็นอิสระจากทุกอย่าง คุณจะต้องใช้ชีวิตอย่างมีความสุข และความสุขที่แท้จริงก็คือการให้อภัยครับ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนแฟนเจ้านายที่อาจจะเคยทำไม่ดีกับคุณนะครับ ไม่มีมนุษย์คนไหนที่ไม่ดี มีเพียงพฤติกรรมที่ไม่ดีครับ เพราะฉะนั้นจงให้อภัยซะ ข้อ สิบหก นะครับ พลังแห่งการอยู่กับปัจจุบันแน่นอนครับคุณจะต้องสร้างสนามพลังงานแห่งความเป็นไปได้ตลอดเวลา การอยู่กับปัจจุบันเป็นการสร้างความเป็นไปได้ณขณะนี้ ณตอนนี้เวลานี้ ถ้าคุณจมอยู่อดีตนะครับ ที่มันอาจจะแย่มากๆ คุณกำลังสูญเสียพลังคุณไปกับอดีตครับ ข้อ สิบเจ็ด ครับ เป้าหมายจะต้องแข็งแรง เป้าหมายแข็งแรงคืออะไรครับ เป้าหมายแข็งแรงก็คือจะต้องมี Big Why เป้าหมายของคุณ คุณบอกคุณอยากมีบ้านหลังใหม่ และคุณอยากมีบ้านหลังใหม่ทำไม คุณอยากมีเงินสิบล้าน ทำไมต้องอยากมีเงินสิบล้าน มันก็คือในเรื่องของพลังแห่งความชัดเจนยังไงล่ะครับ ข้อ สิบแปด ครับ ชื่นชมตัวเองบ้างนะครับ อย่าไปมัวแต่ชื่นชมคนอื่น เช่นแบบ โอ้โห เจ้าของแบรนด์ฉันดีมากเลย เจ้าของแบรนด์ฉันเก่งเก่ง แต่ลืมดูหัวตัวเองครับ ว่าตัวเองก็มีชีวิตและจิตใจ ชมตัวเองบ้างนะครับ โอป้าเคยเจอคนเหล่านี้นะครับ โอ้โห ชื่นชมคนอื่นซะไปหมดนะครับ จนลืมว่าตัวเองเนี่ยก็เป็นคนที่มีความสำคัญคนหนึ่งที่ทำให้แบรนด์นั้นมันโต แน่นอน เจ้าของแบรนด์หลายแบรนด์นะครับ โตได้เพราะอะไร เพราะลูกทีมเนี่ยก็ทำนู่นนี่นั่นนะครับ ทำยอดขายต่างๆนานาถูกไหมครับ ชื่นชมตัวเองบ้างนะครับ มองเห็นหัวตัวเองบ้างเนาะนะครับ เพราะว่าจักรวาลนี้สร้างเรามาในจุดที่ดีที่สุดแล้ว อย่าเดินหน้าในสิ่งที่คนอื่นเป็นนะครับ แต่ให้เดินหน้าในสิ่งที่ตัวเองเป็น เพราะฉะนั้นชื่นชมตัวเองซะนะครับ รักตัวเองให้มากๆนะครับ ข้อต่อมา ข้อ สิบเก้า ครับ ตั้งคำถามกับตัวเองให้เป็นในทุกๆวัน อย่าถามว่าทำไม ทำไมฉันเป็น เอ่อ เจอการเงินแบบนี้ ทำไมฉันชีวิตไม่ดีเลย ทำไมฉันเกิดเรื่องนู้นเรื่องนี้ แต่ให้เปลี่ยนเป็นอะไรที่จะทำให้ฉันดีขึ้นณจุดๆนี้ได้ เหตุผลที่เราไม่ได้คำตอบในชีวิต เพราะว่าเราไม่ได้ถามตัวเองว่าอะไรนะครับ what นะครับ หรืออะไรนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อคุณถามว่า เฮ้ อะไรจะทำให้ฉันดีขึ้น หรืออะไรจะทำให้ฉันมียอด follow เยอะขึ้น แทนที่คุณจะมาถามว่าทำไมฉันทำวิดีโอไปเยอะแต่ยอด follow ไม่เพิ่มวะ เออ เห็นไหม คำตอบมันก็จะต่างกัน ข้อที่ยี่สิบนะครับ ทุกอย่างเป็นไปได้ เพราะเราไม่ใช่คนธรรมดา แน่นอนถ้าเราคิดอย่างนี้นะครับ ว่าเราคือพระเจ้าเราไม่ใช่คนธรรมดา เราไม่เคยมีขีดจำกัด แน่นอนเราไร้ขีดจำกัด และเราพร้อมจะพุ่งทะยาน สิ่งเหล่านี้เองครับเป็น mindset ที่เยี่ยมนะ เพราะถ้าคุณคิดว่าคุณเป็นคนตัวเล็กตัวน้อย อุ๊ยอ่อนน้อมถ่อมตัวจังเลย รู้สึกตัวเล็กตัวน้อยเวลาไปสัมมนา เวลาเรียนคอร์สออนไลน์ เวลาเจอใครๆ คุณรู้สึกว่าคุณแบบโอ้โหงี่เง่าต่ำต้อย อย่าเลยครับ สิ่งนั้นมันบล็อกศักยภาพของคุณไว้มากกว่าจงเป็นตัวเองในแบบที่ไม่เกรงใจใคร จงเป็นตัวคุณที่ยิ่งใหญ่ อยากคิดอะไรคิด อยากทำอะไรทำ จงมั่นใจว่าสิ่งที่ตัวเองคิดพูดทำมันคือสิ่งที่ดี และทุกอย่างความเป็นไปได้มันจะเกิดขึ้นจากการที่คุณเชื่อจากภายในครับว่ามันเป็นไปได้ ข้อ ยี่สิบเอ็ด ครับ โอ้โห ข้อสุดท้ายมาเร็วมากๆ อย่าอยู่ในหม้อร้อนๆใบนั้นนานเกินไป จงออกมา เรื่องนี้หมายความว่าอะไรครับ วันนี้มันมีหม้อน้ำร้อน ก็คืออาจจะเป็นเหตุการณ์ที่เป็นปัญหาหรืออดีตของคุณครับ คุณอาจจะเป็นเจ้ากบตัวหนึ่งนะครับ ที่โดน โดนโยนลงหม้อเหล่านั้นนะครับ แน่นอนถ้าเกิดว่าคุณร้อนคุณก็ต้องหาทางกระโดดออกมาจากหม้อถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณยอมอยู่ในหม้อตรงนั้นนานๆนะครับ คุณก็เปื่อยแล้วก็สุกกลายเป็นอาหารไปเรียบร้อยนะครับ คำตอบทั้งหมดมันอยู่ตรงนั้นครับ เพราะว่าคนสำเร็จเนี่ยเขาจะไม่ถือถ่านร้อนๆไว้ในมือ อะไรที่มันร้อนนะครับ หรือเป็นปัญหาเขาจะไม่เก็บมันไว้ยาวนานนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ให้เรานะครับเอาตัวเองออกจากปัญหาโดยการย้ายโฟกัส ไม่มีใครลืมสิ่งที่ไม่ดีได้หรอกนะครับ แต่ว่าเราอาจจะย้ายตัวเองจากโฟกัสที่มันเป็นแบบผิดๆ เช่นโฟกัสในเรื่องที่ไม่ดีความเสียใจนะครับ บทสรุปของ ยี่สิบเอ็ด mindset นี้นะครับ น่าจะทำให้คุณ get ใน get ใคร get ก็ลองพิมพ์ get ในข้อความของ YouTube ได้เลยนะครับ และแน่นอนครับ ในสิ่งที่ง่ายที่สุดในโลกใบนี้คนมักจะไม่ทำครับ mindset นี้มันดูง่ายๆนะครับ แต่คนมักจะไม่ทำแน่นอน สิ่งที่ยากเย็นที่สุดก็สามารถทำได้ง่ายที่สุดเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องอะไรที่มันยากนะครับ คุณก็สามารถใช้ mindset เชิงบวกเหล่านี้คิดซ้ำๆโปรแกรมจิตตัวเองซ้ำๆนะครับ เพื่อจะให้ทุกอย่างเกิดคำว่าง่ายความเป็นไปได้มากขึ้นนะครับ อะไรก็แล้วแต่ที่คุณคิดว่ามันซับซ้อนนะครับ มันมักจะเป็นอุปสรรคของการลงมือทำ เพราะฉะนั้นกรอบ mindset ที่โอป้าให้คุณนะครับ สามารถทำตามและคิดตามได้ทุกๆแบบเลย ยิ่งคุณทำตามคุณยิ่งรวยอะนะครับ mindset นี้นะ หลังจากโอป้า train ไปนะ โหทีมงานแบรนด์เหล่านั้นนะก็กระเฮี้ยนกระหือรือมากๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยความสำเร็จมันไม่ใช่เรื่องของคนทุกคนครับคุณ ความสำเร็จมันไม่ใช่เรื่องแค่ว่าคิดปุ๊บจะสำเร็จเลย ความสำเร็จเป็นเรื่องของความคู่ควรเท่านั้น ถ้าคุณอยากจะเป็นคนหนึ่งที่คู่ควรกับความสำเร็จครับ ปรับกรอบ mindset คุณขยายความเชื่อให้ใหญ่ และนี่คือ ยี่สิบเอ็ด mindset เดี๋ยววันหลังเราจะนำ mindset มาแบ่งปันอีกนะครับ ซึ่งแน่นอนโอป้าก็แบบรวบรวมและตกผลึก อันนี้เป็น mindset ที่โอป้าตกผลึกเองนะครับ แล้วโอป้าก็จดเอาไว้ใส่สมุดตอนที่ train แบรนด์นะครับ วันนี้โอป้าก็มาเล่าให้กับคุณฟังอีกครั้งหนึ่ง ถ้าใครชอบก็ลองพิมพ์คอมเมนต์นะครับใน YouTube ว่าชอบนะครับ แล้วเดี๋ยวโอป้าจะมาทำอีกให้ โอ้โหมันมากๆเลย ต้องขอบคุณนะครับ ผมโอป้าอิสานมาสเตอร์โค้ช nlp สวัสดีครับ